เคโนสวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสไตล์บ้านสวนนะคะ มีพื้นที่กว้างๆค่ะ ให้ท่านลงสวนลงต้นไม้กันได้นะคะ ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ บรรยากาศที่เงียบสงบร่มรื่น มีเนื้อที่เยอะกว้างเลยทีเดียวใช่ไหมคะ เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวก็ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ให้น้องๆวิ่งเล่นกันได้นะคะ หรือท่านมีเด็กนะคะ ก็มีพื้นที่ให้เด็กๆได้สัมผัสกับธรรมชาติเหมือนกันค่ะ บ้านอันแสนอบอุ่นนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว พร้อมที่ดิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวา หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีครัวกว้างๆ พร้อมที่จอดรถ แถมแอร์หนึ่งตัว แถมเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง เหมาะสำหรับพักอาศัยนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ อยู่ใกล้วงเวียนวัดสิงห์ สองจุดห้า กิโลเมตร บรรยากาศอยู่สบาย เงียบสงบนะคะ มีพื้นที่เหลือๆค่ะ เจ้าของขายเองด้วยนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเก้า หมู่ เจ็ด หนองพญา มะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นบ้านมือสองตามสภาพเลยนะคะ อาจจะรีโนเวทก็ได้ หรือว่าจะอยู่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ พร้อมอยู่ค่ะ มีโรงจอดรถให้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อนัดชมนะคะ ติดต่อเจ้าของได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แปลงนี้เขาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนบาทนะคะ ต่อรองกันได้ตามสมควรค่ะ วันนี้ JK โน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ